สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกาถึง 15 ธันวานะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนมกราคมเดือนแรกของปีนะคะ เป็นการต้อนรับปีใหม่ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์ สำรับแรกนะคะ คือไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสำรับที่2คือศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่นไพ่โคโคโรโนะสำรับที่3คือศาสตร์ไพ่ออราเคิลไพ่แสงสุข มาดามขออนุญาตชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะเปิดสำรับละ3ใบนะคะ ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตประชาสัมพันธ์ระหว่างสับไพ่นะคะว่าใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่3สำรับ ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงได้ หรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ดวงที่เป็นดวงของเราเองเลยวันเดือนปีเกิดของเราอยากรู้ว่าต้นปี 68 จนกระทั่งถึงปลายปี 68 เนี่ย มีอะไรที่ดีโดดเด่น มีอะไรที่ต้องระมัดระวังแล้วจะป้องกันอย่างไรนะคะ หรือว่ามูอะไรที่มันจะได้ทำให้เราไปเสริมให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครสนใจทัก inbox มาได้ มาสอบถามราคาแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดูดวงได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ก่อนอื่น มาดามขออนุญาตเปิดไพ่ทาโร่ แทนชาวราศีพิจิกนะคะไพ่ใบแรกได้โอ้ยดี ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเขาบอกว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วง ต้อนรับปีใหม่จัดว่ามีความสุขมากเลยทีเดียวนะคะ มีความสุขในทุกๆเรื่อง ความสุขในที่นี้มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนนะว่า เป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของชาวราศีพิจิกด้วยได้ไพ่ใบนี้ดีอีกนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่แถมของสำรับนี้ไพ่ใบนี้เราจะเห็นว่าเฮงเจีย ในเขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> ใน เกี่ยวกับ เทพเจ้าของจีนนะคะ เฮ่งเจียเป็น เทพเจ้าที่เก่งและมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นบนฟ้า พื้นดิน ใต้น้ำ ใต้มหาสมุทรเก่งทุกที่เก่งทุกอย่างเรียนรู้เร็ว แล้วก็มีความสามารถมาก คนที่จะเอาอยู่มีแค่เพียงเจ้าแม่กวนอิมเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะไพ่ใบนี้บอกถึงความเก่งความสามารถการที่ทำอะไรได้หลากหลายหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ แต่เป็นช่วงจังหวะของการที่ดื้อรั้นไม่ฟังใคร เอาแต่ใจตัวเองแต่ถึงแม้จะดื้อรั้นไม่ฟังใครเอาแต่ใจตัวเองแต่สามารถเอาชนะกับทุกสิ่งทุกอย่างเอาชนะเรื่องงานเอาชนะกับหมู่มารศัตรูต่างๆได้หมดเลยทีเดียวนะคะจัดว่าเป็นเรื่องดีสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงต้อนรับปีใหม่เริ่มต้นเดือนมาดีมากเลยทีเดียวไพ่ใบต่อมา5ถ้วย5ถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าถึงแม้จะดีอย่างไรก็ตามอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครหรือไม่ใช่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบอย่างเดียวอย่าตั้งเป้าในชีวิตในช่วงเดือนมกราคมสูงมากเกินไปต้องบอกก่อนว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกบางคนในช่วงเดือน ในช่วงปีพุทธศักราช 2567 คุณอาจจะย่ำแย่มา แล้วพอมาดูว่าเอ้ยปีนี้มกราเริ่มต้นดีมีความสุข ดีมีความสุขบางคนอาจจะดีและมีความสุขแค่มันดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว บางคนอุ้ยมันดีกว่าปีที่แล้วเราก็มีความสุขแล้วเอ้ยเรามีช่องทางการทำมาหากินได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเอ้ยอันนี้เราก็ทำได้อันนั้นเราก็ทำได้เราก็นึกออกมันก็จะทำให้เรามีความสุขเพียงแต่ว่าอย่าตั้งเป้าสูงนะถ้าคุณตั้งเป้าสูงคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จคุณจะรู้สึกถึงการท้อแท้ได้ในที่นี้เขาบอกว่า ใครที่ราศีพิจิกโสดอยู่จะเจอคนเก่งเจอคนที่มีความสามารถเจอคนที่ฉลาดหลักแหลมเข้ามาในชีวิตเพียงแต่ตัวเราเองเนี่ย เขาสามารถให้ความสุขคุณได้เพียงแต่ตัวคุณนะอาจจะเป็นคนค่อนข้างสเปคสูงเกินไปต้องมีให้ครบ5ข้ออย่างที่ฉันตั้งเอาไว้ถ้ามีไม่ครบทุกข้อฉันไม่เลือกอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าบางข้อเนี่ยมันไม่ใช่หนักหนาสาหัสตัดทิ้งไปได้ก็จะดีนะคะเพราะเราอาจที่จะเจอคนดีเจอคนเก่งที่สามารถเข้ามาดูแลเราได้ ส่งเสริมกันได้เราก็ควรที่จะเลือกแต่ถ้าเกิดว่าในมุมกลับกันกลายเป็นว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนเก่งแต่เราไปเจอคนที่หวังที่จะเข้ามาเกาะเรานะคะหวังที่จะเข้ามาให้เราคอยดูแลคอยให้การช่วยเหลือถอนตัวดีกว่าแบบนั้นงั้นเรามาดูไพ่โคโคโรโนะจะบอกอะไรต่อ ไพ่โคโคโรโนะใบแรกได้ไพ่ใบที่19ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีมีนมีเสน่ห์อีกนะต้องบอกก่อนเลยนะ เป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ของชาวราศีพิจิกมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็ดีเรื่องการเงินก็เด่นเพียงแต่ว่าเก็บเงินไม่อยู่ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องการเงินเด่นเป็นเพราะว่าเราอาจที่จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีความขวนขวายเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆโครงการใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าเก็บเงินไม่อยู่อาจจะหมดไปกับเรื่องความรักความรักในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับรัก แบบหนุ่มสาวอย่างเดียวนะมันอาจจะเป็นความรักที่รักพ่อแม่ รักผู้มีพระคุณรักพี่น้องรักลูกหลาน มันหรือไม่ก็รักลูกน้องบริวารได้ด้วยนะคะบางคนก็รักเพื่อนฝูงหรือบางคนก็อาจที่จะมีแฟนรักแฟนเรื่องเริ่มต้นคบกันใหม่ๆก็จะเป็นสายเปย์จึงทำให้คุณเก็บเงินไม่อยู่หมดไปกับเรื่องความรักได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่22ได้ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมลมทั้งคู่ <coughs> ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วจัดว่าเป็นไพ่ดี เพราะฉะนั้นดีเกี่ยวกับเรื่องการงานงานที่จะต้องออกไปพบปะเจอผู้คนข้างนอกอย่าอยู่กับที่งานที่จะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆงานที่จะต้องใช้เกี่ยวกับด้านคำพูดคำจาต่างๆมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆโครงการใหม่ๆงานใหม่ๆที่จะมีเข้ามาแล้วสามารถทำได้ประสบความสำเร็จเป็นงานที่ต้องลงมือทำหรือใช้ความคิดแต่เพียงผู้เดียวแต่ประสบความสำเร็จได้จากความรู้ความสามารถของคุณจากความกระตือรือร้นจากหัวคิดพลิกแพลงที่ไม่เหมือนคนอื่นทำให้คนเลียนแบบคุณได้ยากเพราะฉะนั้นงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จส่งผลทำให้การเงินดีขึ้นด้วยเพียงแต่ว่าการเงินดีขึ้นแต่ว่ามันมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยหมดไปนะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่32ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรนะคะเขาบอกว่า ราศีพฤษภกับราศีมังกรเป็นไพ่ที่ดีมากดีมากเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นด้านการงานไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยถ้าเราโฟกัสเรื่องการงานบอกได้เลยว่าคุณต้องทำงานแบบขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนเงินถึงจะเหลือเก็บทีนี้ ถ้าในเรื่องการงานเขาบอกว่า อาจจะเป็นงานที่ต้องเหนื่อยหน่อยนะหนักหน่อยนะเรียกว่าทำงานแบบหนักชนิดแบบหนักเอาเบาสู้จะส่งผลทำให้คุณยิ่งมีเงินมากยิ่งขึ้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นมีภาวะของความเป็นผู้นำถ้าใครที่ทำงานประจำนะคะส่วนเรื่องการเงินเขาบอกว่ายิ่งมาตอนช่วง สักประมาณใกล้ๆวันที่20เนี่ยชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้มีโอกาสได้เงินก้อนหรือมีโอกาสที่จะ ได้รับข่าวดีได้รับโชคดีบางคนก็อาจจะโชคดีเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นซื้อมาขายไปรอขายตั้งนานแล้วขายไม่ได้ก็จะขายได้หรือบางคนก็อาจที่จะโชคดีเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินหรือบางคนก็อาจจะหมายถึงว่าการทำงานที่เป็นงานทั่วไปแต่ว่าคุณอาจจะได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือบางคนก็อาจจะโชคดีจากลาภลอยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลเดี๋ยวมาดูเรื่องความรักกันก่อนความรักในที่นี้เขาบอกว่าสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกคุณจะเจอคนดูดีมีฐานะนะคะ สามารถเข้ามา support ชีวิตคุณได้เป็นคนที่ต้องดูก่อนนะ ถึงแม้จะดูดีมีฐานะแต่บางทีเนี่ย เอาเราไปเป็นอนุหรือเปล่าต้องดูดีๆเพราะว่าเหมือนมีเจ้าของอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะ ถ้ารวยเกินไปแล้วมีเจ้าของบางคนรักสบายอยากรวยทางลัดก็ได้การมีเจ้าของแล้วเป็นไรอ่ะเขาให้เงินเราใช้อ่ะมันผิดศีลธรรมถ้าจังหวะที่ดวงเราตกเนี่ยเราจะถูก เขาเรียกว่าอะไรนะเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ เล่นงานเราอย่างหนักเลยจังหวะดวงขึ้นอยู่มันก็จะรู้สึกได้แค่เพียงว่าเฮ้ยชีวิตทำไม มันเหมือนน่าจะมีความสุขแต่มันกลับไม่ค่อยมีความสุขก็เพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่เราไม่ใช่เจ้าของแท้จริงไงแล้วพอเรา ก้าวเข้าไปตรงนั้นเราอยากเป็นเจ้าของซะเองมันก็จะเป็นยิ่งผิดศีลธรรมเข้าไปใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมนะมีคนเข้ามาดูดีๆเพราะจังหวะที่เรามีเสน่ห์มันจึงมีคนเข้ามาให้เลือกหลากหลายไม่จำเป็นต้องเอารวยมากเกินไปแล้วต้องไปเป็นเมียน้อยเขาหรืออาจจะไปเป็นเด็กให้เขาเลี้ยงนะคะหรืออาจที่จะบางคนเนี่ย เหมือนกับว่าไปเจอผู้หญิงแก่ นะคะที่ สามีไม่ค่อยมีเวลาให้เอาเราไปเลี้ยงแบบเนี้ยมันก็ผิดศีลธรรมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆกับการที่จะใช้ชีวิต เอาคนโสดดีกว่านะคะถึงแม้จะฐานะไม่ได้รวยหรูฟู่ฟ้ามากเกินไปแต่ก็สามารถ support ชีวิตคุณได้แล้วก็เป็นคนที่รักเราจริงได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้ามาพูดถึงเรื่องสุขภาพวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานมาดามจัดว่าแข็งแรงดีนะส่วนวัยผู้ใหญ่นะคะต้องบอกไว้วัยผู้ใหญ่ให้ระวังเกี่ยวกับโรคที่มาจากทางกรรมพันธุ์อย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยนะคะระวังการเป็นต้อ สำหรับผู้หญิงให้ระวังการเป็นเนื้องอกการเป็นซีสต์ด้วยนะคะไพ่ใบต่อมาไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรชาวราศีพิจิกบ้างไพ่ใบแรก จะเห็นว่าคนที่เดินฝ่าพายุฝนมีฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบนะคะฝนก็ยังตกมีแค่เพียงเสื้อกันฝนตัวเดียวแล้วเดินเอามือกอดอกการเดินเอามือกอดอกนั่นหมายถึงการที่รักตัวเองระมัดระวังตัวเอง ไพ่เตือนว่าไม่ว่าจะมีอะไรที่มันดีเข้ามามากน้อยแค่ไหนก็ตาม ให้เราระมัดระวังตัวเอง มันจะมีการถูกติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีทำให้เราเดือดร้อนได้ แล้วไม่มีคนปกป้องเรา คนที่จะปกป้องตัวเราได้แค่เพียงตัวเราเองเท่านั้น แต่มันจะเป็นการปกป้องได้แค่เพียง นิดๆหน่อยๆนะคะ ดังนั้นน่ะ ไม่ว่าเรื่องงาน ไม่ว่าเรื่องเงิน ไม่ว่าเรื่องความรักหรือเรื่องใดๆก็ตาม ให้ระมัดระวังให้มากนะคะ ระวังเนี่ยไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยในไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีไม่ว่าจะเป็นไพ่โคโคโรโนะบอกมาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่20เนี่ยคุณโดดเด่นมากเลย ไม่ว่าจะโดดเด่นเรื่องใดๆก็ตาม คุณก็จะมีศัตรูนะคะศัตรูที่เขาคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณเนี่ยคอยจ้องที่จะทำร้ายคุณข้างหลัง ถามว่าคุณสนใจไหมคุณไม่สนโลก ฉันกำลังจะสนในสิ่งที่เป้าหมายที่ฉันตั้งเป้าเอาไว้ แล้วจะพยายามเอื้อมไปให้ถึง ดังนั้นคุณก็เลยจะกลายเป็นว่ามันก็สอดคล้องกับไพ่ใบแรกที่คุณจะถูกใส่ร้ายป้ายสี สิ่งที่จะทำได้คือ คุณต้องป้องกันตัวเอง คุ้มครองตัวเอง หาคนคุ้มครอง หาคนช่วยไม่ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ อ่ะเหมือนเป็นการหลอกตัวเอง ตัวจริงเราอ้วน ยืนส่องกระจกแล้วเนี่ย เราผอมหุ่นดีเชียวตัวจริงเราใส่เสื้อสีน้ำตาล แต่ก็ว่าอุ๊ยเราใส่เสื้อสีแดง ใส่กางเกงสีขาว หุ่นเราดี เรา ทั้งที่เราเลข9แต่กลับบอกว่าเราเลขอะไรอะ เลขขออภัยนะตามองไม่ค่อยเห็น เพราะว่ายังใส่แว่นไม่ได้ เลข2เนาะ นะคะ อาจจะเป็นขอนิดนึง ใช่ อาจจะเป็น เลข2นะคะ ข้างหน้าอาจจะเป็น e 2อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นช่วงของการที่เหมือนเราหลอกตัวเองนะ ในช่วงของปลายเดือนของชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก หลอกตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันดีมัน perfect หมดแล้วนะคะ มันน่าชื่นชม มันประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้ว มันยังไม่เป็นอย่างที่คุณคิด ความจริงแล้วมันยังดูล่าช้า มันยังดูอืด มันยังต้องพัฒนาตัวเองนะคะ คุณยังจะต้องพัฒนาตัวเอง คุณยังต้องมีความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ คุณอย่ารักสบายนะ ชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกในช่วงปลายเดือน อย่ารักสบาย อย่าทำอะไรตามอารมณ์ ถ้าคุณรักสบายคุณทำอะไรตามอารมณ์ ไอ้สิ่งที่คุณทำมาไว้ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย มันจะถูกคนแย่ง ถูกคนใส่ร้ายป้ายสี โอกาสที่จะก้าวไปให้ถึงจุดที่เราคาดหวังไว้เนี่ย อาจจะถูกศัตรู ช่วงชิงไปซะก่อน เพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปหลอกตัวเองว่าเอ้ยฉันทำได้ฉันประสบความสำเร็จแล้ว ให้อยู่กับโลกของความเป็นจริง แล้วคุณจะรู้ว่าในโลกของความเป็นจริงแม้กระทั่งรองเท้าก็ยังไม่ได้ใส่ นั่นหมายถึงอะไร คุณไม่มีอะไรปกป้องตัวคุณนะ คุณต้องปกป้องดูแลตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก พยายามเตือนสติตัวเอง พยายามระมัดระวัง ทำดีได้แต่อย่าเด่น ทำดีได้แต่อย่าพูดอย่าคุยอย่าอวดให้ใครรู้นะ ถ้าพูดถ้าคุยหรือว่าอวดให้คนรู้ปุ๊บเนี่ย เขาจะอิจฉาเรา เขาจะยิ่งกลั่นแกล้งเรานะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ย ชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกบางคนอาจจะเกิดปีมะเสง บางคนอาจจะเกิดปีกุลนะคะ ปีนี้ ไม่ใช่ ใช่มะเสงกับกุลนะคะ ปีนี้ปีกุลชงกับปีมะเสง จะชงดีหรือจะชงร้ายเนี่ย มันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคน แต่ว่าในช่วงของปลายเดือนมกราคมเนี่ย ถ้าทางโหราศาสตร์จีน เปลี่ยนปีนักษัตริย์แล้วจากปีมะโรงเป็นปีกุลนะคะจากปีมะโรงเป็นปีมะเสง เพราะฉะนั้นก็จะชงกับปีกุล ให้คุณไปไหว้นะคะ ให้คุณไปไหว้ที่ตามศาลเจ้าต่างๆ อยู่กรุงเทพก็ไปวัดเล่งเน่ยยี่ ไปไหว้แก้ปีชงซะนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้เกิดปีนักษัตริย์ ไม่ได้เกิดปีมะเสง ไม่ได้เกิดปีกุล คุณก็สามารถไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นการเสริมดวงคุณในช่วงปีใหม่จีนได้นะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกแล้วค่ะ ใครสนใจที่จะเช็คดวง ใครสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัว ทัก inbox มาได้เลยนะคะ หรือสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนออกจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ